Counting on my senses.
อ่าอ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่นันในช่อง เค เค จี จี ที วี นะครับ อ่าวันนี้เรามาอยู่กันในเกม อาร์ โอ วี นะครับ วันนี้ครับเราจะมาดูโปรไฟล์ของผมกันเลยนะครับ อ่าโปรไฟล์ของผมนะครับ ใครใครแน่จริงก็ add มาเลยนะครับ ชื่อข้าวปั้นห้าทับสองครับ อยู่ rank ก็ Platinum ไอ วี ครับกากาครับ แล้วก็เล่นทั้งหมด เก้าร้อยหก ครั้งครับ อัตราชนะ ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับฮีโร่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ skin สอง ครับ ทีมยูนิคอร์นครับ ตำแหน่งรองหัวหน้าครับ แข่งขันก็ตามนี้เลยครับ ไม่ต้องพูดมากครับ นี่ครับ อ่ะ โอเค ฮีโร่หลักก็มีตามนี้เลยนะครับเพื่อเสียงหล่อเพื่อ อ่ะ ครับ เนี่ยครับอ๋อกากาครับเนี่ย กากกากบ้าเลยเนี่ย อ่ะประวัติการเล่นก็ไม่ต้องหรอกครับ มันแพ้ๆไงครับ อ่ะมันเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อ่ะ ไป ในโหมดปกตินะครับ ไม่อยากเล่นแรงครับ เดี๋ยวแพ้ครับ เฮ้อเออเฮ้ย อ่ะ เข้าไปกัน ในดูซิ เอาแน่นี่ดิ อ้าว what the อ่ะ เชิญมาครับ เชิญครับ ไม่ติดครับ อืม มาเอ้ย รับเชิญหน่อย เอาปฏิเสธ ปฏิเสธ ผมก็เล่นเองสิครับ อ่ะ โอ้โห กดปุ๊บได้ปั๊บ แม่ แจ่มจริง อ่ะ เรียบร้อยครับ อ๋อ เครื่องผมอาจจะแหลกๆหน่อยครับ พอดีเครื่องก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับ อ่า โอเค โอ้ ทีม อืม เริ่มมาไม่มีแท้งเลยสักตัว โอ้ย เฮ้ย เอาแท้งหน่อยได้มั้ยเออ อย่าบอกนะว่าให้เราเล่นแท้งนะ โอ้ my god มา นี่ครับ ฮีโร่ผมก็มีแค่นี้ครับ เนี่ย ไม่มี assassin สักตัวครับ อ่ะ แท้งมา ตึ้ง ฟึบ มาแล้ว เคช ว่องไวควบคุม โอ้โห แหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนั้นที่เริ่มเกมเลยครับ ครับขอบคุณ อ่ะ ตอนนี้ครับ ดูครับ โอ้โห ดูศัตรูฝ่ายศัตรูครับ โอ้ มีแต่ตัวเก่งๆ ดูฝ่ายเรา โอ้ย โอ้ย ดูแล้วเพลียเลยแหละ โอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนั้นก็มันก็ไม่น่าจะเก่งมาก ไม่เก่งมากบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ อ๋อ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ รอ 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 แล้วก็รออีกครับ รอไปเรื่อยๆครับ <sighs> รอแล้วรออีก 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 อีก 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 โอ้ เป็นเพลงเลยเออ ตึ๊ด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 โอ้เย่ โอ้เย่ ตึ๊ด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  โอ้เย่ ออสเรตึ๊ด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  อืมเราเป็นนานจังแม่นานจริงๆอ่ะมาแล้วครับมาเริ่มเลย อ้าวเสียงก็จะพ่อยไปหน่อยเพิ่มเสียงหน่อยโอเค เออไปเลนล่างครับผมจะไปเลนล่างอืมไหนดูซิอืมก็ดี ไปไปข้างบนดีกว่าเนี่ยเอาอ้าว เอาให้กดผิดเอ๊ะกดผิด ไปตรงไหนดีเนี่ยไว้นี่วะอ้าวไม่ได้ อ้าวมันมีแล้วครับอ่ะโอเค ไปโอ้โหเจอลิสเตอร์มา มาเลยดีๆดูของแป๊บโอ้ ไม่น่าเผลอมามา อืม อืมอืม อืมอืมอืมโอ้จะจะ เฮ้ยไวโอเลตก็มาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไหวไหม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 อ้าว อืม จะตายแล้ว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 ไม่น่าบวกเลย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  โอ้โห สองตัวรุมหนึ่งคิดว่าไหวหรือไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูเลนอื่นแบบเลนอื่นก็ไม่เท่าไหร่ ไหวไหมไหวไหวผีดิ เฮ้ยเพื่อนเราไหวไหมไหวไหมไหวไหมไม่ไหวก็ต้องเอ้ยกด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  โอ้โหไม่ทัน เพื่อนบอกทำไรเนี่ย โอ้มันไม่ทันนะเพื่อนขอโทษที เฮ้ยแบทแมนจัดการแจม นั่นแหละจัดการมันเลยโอ้ยโอ้โหมันเยอะเยอะเยอะกลับกลับกลับจังหวะนี้กลับเลย กลับแป๊บ อันติไม่มาทำอะไรไม่ได้ครับ อ่ะโอเค โอเคไปเลนไหนดีเราไปเลนบนดีกว่าอ่ะโอเคเพิ่มเลยเพื่อนปุ๊บอืมมาเพิ่มตรงนี้นะอ้าย นี่ น่าเบื่อนี่เนี่ยโอ้คะแนนก็นำไปแล้วโอ้ยดูกัน อ่ะโอเค โอเค ยาวๆครับยาวๆอือหือตีไปแล้วจังหวะนี้ ตื้อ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 เอาเพื่อนไปไหนอ่ะโอ้เพื่อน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 เอ้ยจะไปทำไมทางนั้น
ตั้งไปฟัง นั่งกันต่อ
เอ้ยเพื่อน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 เดี๋ยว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 มา มา มาครับจังหวะนี้ยังไงยังไงมา
พูดถึงดังไปอยู่กับเจนเด็กกับเจนเหวี่ยงแน่
มาจะจะจะกัดกัดจะไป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 มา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 
เนี่ยไอ้ด้ามเนี่ย
เออช่างมันแต่เรา
มา
พอสารไม่ให้ดิไม่ใช่ไอ้ตรงหน้า
เห็นละ
อืมมาไม่ต้องสนใจเสียงอื่นนะครับพอดีว่าบ้านผมมันเสียงดังครับ
ติดกันน่ะมันไม่มีอะไรมันวางได้พอบานนั้นแน่
นี่มันฉลาด
อืมเรียบร้อยครับ
ไม่ตรงน้ำมันใส่
ไป
อ่ะมาต่อเลยครับ
ปะโถคองไว้นะ
โอ๊ย บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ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  อ่ะผมจะเล่นกากหน่อยครับพอดีผมไม่ค่อยเล่นครับเอ้ยไม่เล่นบ้าเลยอะ เล่นกากครับเอา อ่าโอเคครับ อ่าไปได้สวยเราต้องไปช่วยเพื่อนปะวะเอาเอาอะไรครับอะไรครับเอาเปล่า บวกได้นะเฮ้ยอันติก็มา เอาปะล่ะมาเปล่าไม่มา บวกมันเยอะเกินถอยถอยถอย ถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน พวกเกมนี้ทางยาว เอออืมอืม เฮ้ย เอ้ย ไม่ติดกลับมาแล้วไม่นะไอ้จืบอ๋อไม่ได้แอมบอกเลย สองตัวลุ่มหนึ่งอ่ะมันไม่ไหวนะเฮ้ย อะไรหรือเปิดอันตีนะเฮ้ยเปิดอันตีนะเว้ยเปิดอันตีนะเว้ยเปิดอันตีนะเว้ยเอาเปล่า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 เอาเอาเปล่าล่ะ เอาเปล่าล่ะเอาเปล่าล่ะโอ้ยไม่ไหวแล้ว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  ออกกลับบ้านเก่าแป๊บ อ้าว โอ้ย ไม่น่าเลย อ่ะโอเค เออไปเลนล่างดีกว่าเลนล่างทางจะดีกว่าเออไป อืมสกอร์ก็ยังพอได้โอเคไป อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับหรือเสียงพูดเบาก็ขอโทษด้วยนะครับก็ นั่นแหละครับ โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเน้นการดันเลนก่อน เออเอามังกรไปเลยเดี๋ยวดันเลนเอง อืม เอ้ยถอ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 ย ปั๊บ พับพับพับเอ้ยเอ้ย อ้า เอ้ยจะมาทำไก่อย่างนี้ อืม สวัสดไปดิ โอเคเดี๋ยวเราเราได้มังกรแล้ว เดี๋ยวขอไปตีคลิปก่อนนะครับมันจะได้ทำให้เพิ่มเร็วขึ้นอันติจะมาเร็วขึ้นนะครับ ให้ไม่ต้องมามาปึ๊บอันติมาปั๊บ เฮ้ยเปิดแล้วก็บอกนะเปิดแล้วบอกเลยนะเดี๋ยวเราเปิดให้อืมมา เฮ้ยจุ๊บ อือหือ พูดปั๊บมาปุ๊บไม่ไม่ใช่พืชปุ๊บมาปั๊บจะหาอุ้ยจบปั๊บปั๊บปั๊บ บวกในป้อมก็ได้ไม่มีปัญหา ตี เอาปะละ เอาปะละบอกเลยว่าเอาปะละ เออเด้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 ออ้าวเพื่อนเราเดี๋ยวอ้าว หน้ายังแจมเอาไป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 เลยไปเลยไปเลย อืมแจมเรียบร้อยมาอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ข้าวไปกิน
เฮ้ย เบม เฮ้ยปึ๊บเบมอืมบวกในป้อมยังได้บอกเลยอืม อืมอ่า อืม มันตียังไม่หมด โอ้โอ ถอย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  โอ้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  <coughs> ดูเหมือนว่าฝั่งเราจะได้เปรียบนะครับโอเค มาต่อเลยต่อแบบยาวๆต่อแบบยาวๆยาวๆ เพิ่มเกาะให้เพื่อนปึ๊บ ปึ๊บเสร็จเน้นการดันเลนครับจังหวะนี้ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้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  โอ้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  โอ้ยเพิ่ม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 เลือด
ปลากระพงทอดน้ำปลาเขาปั้นกินแล้วไม่เอามาด้วยสิอากูเอาไปกินด้วยหมดเลยไม่ต้อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปั๊บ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  เออ โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่ เพื่อนเราไปนู่นเลย กลับมาก่อน เดี๋ยวก็ตายหรอก เฮ้ยกลาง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  กลาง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 เอาเอาเพื่อนบวกกันแล้วโอ้ กลาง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 เร็วเร็วเร็ว จะเร็วทำไมวะเนี่ยโอ้
เด็กกินหรือยังเด็ก
เฮ้ย
เด็กกินหรือยัง
อ่าโอเคนะครับ
นี่ไอ้ผลไม้ที่ใส่ถาดนั่นคือไหว้นะ ไหว้นะอันนี้ไปแบ่ง
เฮ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วดัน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 เร็วเพื่อนดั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 นอู้ไม่ทันแล้ว เดี๋ยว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  โอ้ย เอาอย่างน้อยก็ได้ป้อมเหมือนเนาะคือเดี๋ยวไม่ เฮ้ยเปิดอันติอืมเปิดอันติเสร็จวิ่งดิเอาเอาร่วมกลุ่มดิร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มรู้จักเปล่าอืมเปิดอันติเปิดอันติ เปิดอันติเพลินเลยเนี่ยเร็วๆเปิดเปิดแล้วก็ต้องใช้มันคุ้มอืมมา มามาเปิดแล้วใช้ให้มันคุ้มหน่อย
เพราะบ้านเราดู
มาจัดมาเลยจัดมาจัดจัดมา
บ้านเราดูที่พี่เหมียวส่งไลน์มาในกลุ่มอะ
จัดมา
ไฟมันตกลงไฟมันดับวันที่วันอาทิตย์นะ
โอ้ เฮ้ย
แม่แก
เน้นกันเล่นเน้นกันเล่นเข้าใจไหม
นี่อะไรเนี่ย
ถ้าไม่อยากตายอะนะเร็วกันเล่นอิงมายอมตายเว้ยโอ้โห
พี่นี่อะไร ช้อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่โหดเกิน
โคราชก๋วยเตี๋ยวโคราช
อ๋อจะมี
โอ้โห โอ้โหติดหนืดอีกอ้า